นวัตกรจิตอาสาคือความร่วมมือระหว่างสถาบันอุดมศึกษาเครือข่าย เก้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสังคม โดยการนำศาสตร์พระราชาและโมเดลนวัตกรจิตอาสามาเป็นต้นแบบในการดำเนินงาน ด้วยหลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา เชื่อมโยงกับแนวคิด ห้า ไอ ได้แก่ Inspiration Imagination Ideation Integration และ Implementation ซึ่งหลักการทำงานนี้เป็นจุดเริ่มต้นสู่การพัฒนาอย่างเป็นระบบ และมีแนวคิดของการทำงานดังนี้ การสร้างนวัตกรจิตอาสาในรั้วมหาวิทยาลัยต้องเริ่มต้นจากการสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อนำไปสู่การเลือกประเด็นการสร้างนวัตกรรม ซึ่งถือเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกในการสร้างนวัตกรจิตอาสา ควรเลือกประเด็นที่สนใจ เข้าใจพื้นฐานปัญหา และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ในระดับหนึ่ง นวัตกรต้องตกผลึกในประเด็นปัญหา และวิเคราะห์ปัญหาได้ลึกซึ้ง สอดคล้องกับศาสตร์พระราชาในหลักการทรงงาน ด้านการเข้าใจอันประกอบด้วย ประเด็นที่หนึ่ง การระเบิดจากภายใน คือการสร้างความเข้มแข็งจากภายในให้เกิดความเข้าใจและอยากทำ ไม่ใช่การสั่งให้ทำ เพราะคนไม่เข้าใจก็ทำไม่ได้ ทำไม่เป็น และในที่สุดก็ไม่ทำในการทำงานต้องมีการพูดคุยหรือประชุมหารือกับเพื่อนในทีม เพื่อให้ทุกคนในทีมได้ทราบถึงเป้าหมาย และวิธีการดำเนินงานในขั้นตอนต่อไป ประเด็นที่สอง ขาดทุนคือกำไร คือการสร้างแนวคิดแรงบันดาลใจ การให้ และการเสียสละเพื่อส่วนรวม เป็นการกระทำอันมีผลเป็นกำไร แม้ไม่ได้อะไรกลับคืนมา แต่ก็ได้เสียสละเพื่อชุมชนและสังคม อันจะนำพาไปสู่ความอยู่ดีมีสุขของชุมชนรอบๆข้าง ประเด็นที่สาม ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ คือการสร้างแนวทางการศึกษาข้อมูลรายละเอียดอย่างเป็นระบบจากข้อมูลเบื้องต้น ทั้งจากเอกสารที่มีอยู่ และศึกษาจากข้อมูลออนไลน์ เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ได้จริงอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ จะทำให้การเดินสู่เป้าหมายในการพัฒนานวัตกรรมสำเร็จลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงความต้องการของผู้ใช้งาน ขั้นตอนต่อไปคือการวางแผนเลือกวิธีการแก้ไขปัญหา มองเห็นปัญหา และแก้ไขจากมุมมองใหม่ รวมถึงการเข้าถึงความคิดใหม่ๆ เพื่อนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่มีคุณค่า โดยหยิบเอาแรงบันดาลใจมาร่วมกับจินตนาการเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่า สอดคล้องกับศาสตร์พระราชา ในหลักการทรงงาน ด้านการเข้าใจอันประกอบด้วย หนึ่ง การแก้ไขปัญหาจากจุดเล็ก คือต้องมองปัญหาจากภาพรวมก่อนเสมอ และเมื่อจะลงมือแก้ไขปัญหานั้น ควรมองในสิ่งที่คนมักจะมองข้าม แล้วเริ่มแก้ไขปัญหาจากจุดเล็กๆเสียก่อน เมื่อสำเร็จแล้วจึงค่อยๆขยับขยายแก้ไปเรื่อยๆทีละจุด สอง การทำตามลำดับขั้น คือการวางแผนจากการแก้ไขปัญหา การสร้างพื้นฐานความพอมีพอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน รู้จักใช้อุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานที่มั่นคงพร้อมพอสมควร สามารถปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยเสริมสร้างความเจริญ และฐานะเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน สาม การพึ่งพาตนเอง คือการวางแผนแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ด้วยการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้ชุมชนเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง มีความพออยู่พอกิน เศรษฐกิจพอเพียง และพอที่จะดำรงชีวิตต่อไป เพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้ชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด เมื่อเข้าถึงและเข้าใจประเด็นปัญหาแล้ว ขั้นตอนต่อไป คือการลงพื้นที่เพื่อกำหนดปัญหาและเป้าหมาย ในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งถือเป็นการสำรวจความต้องการของชุมชน โดยไม่ให้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่ เพื่อให้ได้นวัตกรรมใหม่ที่แตกต่าง สร้างสรรค์ทำได้จริง และมีคุณค่าเป็นที่ต้องการของชุมชน สอดคล้องกับศาสตร์พระราชาในหลักการทรงงาน ด้านการเข้าถึงประกอบไปด้วย หนึ่ง รู้จริง คือการพัฒนาจะต้องเข้าถึงเพื่อให้รู้จริงถึงภูมิประเทศ ทางภูมิศาสตร์ และภูมิประเทศทางสังคมศาสตร์ เพื่อให้เข้าไปดูว่าชุมชนต้องการอะไรจริงๆ สามารถอธิบายให้ชุมชนได้เข้าใจหลักการของการพัฒนา สร้างจินตนาการของคนในชุมชนให้มองเห็นประโยชน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการพัฒนา สอง ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา คือโน้มน้าวให้ประชาชนมีส่วนร่วม สร้างความเข้าใจให้กับประชาชน และชุมชนได้รับรู้ประโยชน์ในการพัฒนาอย่างแท้จริง เพื่อให้มีความอยู่ดีกินดี หลังจากที่ได้ลงพื้นที่และรับทราบปัญหาความต้องการของชุมชนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำปัญหาความต้องการที่ได้มาออกแบบแนวคิดนวัตกรรม แผนบริหารจัดการนวัตกรรมทั้งหมด และพัฒนานวัตกรรมโดยเชื่อมโยงคน เทคโนโลยี ทรัพยากร และความหลากหลาย สู่เป้าหมายที่ทำได้จริง สอดคล้องกับศาสตร์พระราชา ในหลักการทรงงานด้านการพัฒนาประกอบด้วย หนึ่ง การมีส่วนร่วม คือการเปิดโอกาสให้สาธารณชนได้มาร่วมแสดงความคิดเห็น ที่สำคัญที่สุดจะต้องหัดทำใจให้กว้างขวาง หนักแน่น รู้จักรับฟังความคิดเห็น แม้กระทั่งคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นอย่างฉลาด เพื่อเป็นการระดมสติปัญญาและประสบการณ์อันหลากหลาย มาอำนวยการปฏิบัติ บริหารงานให้ประสบผลสำเร็จที่สมบูรณ์นั่นเอง สอง ทำงานแบบองค์รวม คือมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบครบวงจร ทุกสิ่งทุกอย่างมีมิติเชื่อมโยงกัน มองสิ่งที่เกิดขึ้นและแนวทางแก้ไขด้วยการเชื่อมโยงทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องเข้าหากัน เพื่อให้เกิดการทำงานแบบองค์รวม สาม ไม่ติดตำรา คือการทำงานอย่างยืดหยุ่นกับสภาพและสถานการณ์นั้นๆ ไม่ใช่การยึดติดอยู่แค่ในตำราวิชาการ เพราะบางทีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด บางครั้งยึดติดทฤษฎีมากเกินไปจนทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่เราทำบางครั้งต้องโอบล้อมต่อสภาพธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม สังคม และจิตวิญญาณด้วย สี่ รู้จักประหยัดเรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด คือสิ่งที่สร้างมีความเรียบง่ายและประหยัด ประชาชนหรือชุมชนสามารถทำได้เอง หาได้ในท้องถิ่น และประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่นั้น มาแก้ไขปรับปรุง โดยไม่ต้องลงทุนสูง หรือใช้เทคโนโลยีที่ยุ่งยากมากนัก ห้า ทำให้ง่าย คือสิ่งที่สร้างต้องง่าย ไม่ยุ่งยากซับซ้อน และที่สำคัญอย่างยิ่ง คือสอดคล้องกับสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน และระบบนิเวศโดยรวม สร้างนวัตกรรมที่ง่าย แต่มีประโยชน์รอบด้าน ขั้นตอนสุดท้ายคือการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม นำนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นลงสู่ชุมชน และวางแผนในการต่อยอด สอดคล้องกับศาสตร์พระราชาในหลักการทรงงาน ด้านการพัฒนาที่ประกอบด้วย หนึ่ง ทำงานอย่างมีความสุข คือการทำงานต้องมีความสุขด้วย ถ้าเราทำอย่างไม่มีความสุขเราจะแพ้ แต่ถ้าเรามีความสุขเราจะชนะ สนุกกับการทำงานเพียงเท่านั้น ซึ่งถือว่าเราชนะแล้ว หรือจะทำงานโดยคำนึงถึงความสุขที่เกิดจากการได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นก็สามารถทำได้ สอง ความเพียร คือการเริ่มต้นทำงานหรือสิ่งใดนั้นอาจไม่ได้มีความพร้อม ต้องอาศัยความอดทนและความมุ่งมั่น ดังนั้นการพัฒนานวัตกรเพื่อสร้างนวัตกรรม โดยนำศาสตร์พระราชามาเป็นหลักยึด เพื่อปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบให้เกิดประโยชน์กับสังคมประกอบด้วย เข้าใจ คือ inspiration และ imagination เข้าถึงประกอบด้วย ideation พัฒนาประกอบด้วย integration และ implementation หลักการทรงงานดังกล่าวนี้ได้น้อมนำมาปฏิบัติเพื่อสร้างประโยชน์ผ่านนวัตกรจิตอาสา อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน